บนี้เลยจ้า
เป็นไง
อืม อืมอืมอืม
ห่อไม่ได้
อืม อืม พี่ชูไม่เป็น อืม ให้ลูกเปียกไปก่อนแล้วกัน มันเพิ่งหมดปะ อร่อยมาก
เผ็ด เนี่ยมันมีวิธีกินนะ
อืม
มันมีวิธีกิน ผัก เขาเรียกอะไรนะเส้นนะเนี่ย
อันนี้ก็คือ
แผ่นหรือเส้น
แผ่น
แผ่นก๋วยเตี๋ยว
แผ่นเมี่ยง
ก็วางขึ้นไป นี่วาง พริก แตงกวา
อันนี้อะไร
กินไม่พูดไม่จา
อร่อยไง เอาแล้วเดวิดบอกอยากกิน เกี๊ยวไม่เห็นนะกินเกี๊ยวเลย
ปอเปี๊ยะ
เออปอเปี๊ยะ
นี่ก็ห่อ
กินผักเยอะๆค่ะทุกคน
อืม เอาอะไร อืม
อืม
เอาอะไร
อืม
อืมหมาคุยด้วยหมาชวนคุย
เธอไม่กินปอเปี๊ยะเลยเหรอ
ลืม โอ้ยปอเปี๊ยะกรอบด้วย
อืม ฟองเขือง
อร่อย
ร้านนี้อร่อยนะ เราสั่งมาจากแกร็บใช่ไหม
ใช่ชื่อร้านอะไร อะไรไม่รู้
ทุกคนลองกดแกร็บดูแต่เราอะอยู่นนท์นะ เราอยู่ราชพฤกษ์ ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็ไปสั่งร้านนี้นะ
บ้าน เวียดนามอะไรสักอย่าง
ไม่นานนะแป๊บเดียวเนาะ
อืม แก็บเขาซิ่ง ก็เลยไม่นาน
ปูนปูนไปค่ะทุกคนค่ะ
แต่ละตัว นี่ห่อไม่หมด
อืม อืม อืม
มันต้องกินแบบนี้ต้องกินแบบ เต็มคำ
ใช่
อืมมันไม่อร่อยอ่ะ
ต้องกินแบบใหญ่ๆ
จะไปเอาทิชชู่ให้หน่อย
ไม่ใหญ่ไม่อร่อยนี่ทุกคน
อืม
ซอสเยอะๆเนื้อแน่นๆ
ของเธอแบบจิ๊บๆเลยอะขนาดเล็กมาก สู้ฉันไม่ได้
เธอขนาดปากฉันอะได้แค่ได้แค่กล้วยไข่นะกล้วยหงกล้วยหอมอะไรเงี้ยตัดทิ้งไปโอเคไหม อ่ะ อืม นี่เลย ไปค่ะทุกคน ไปค่ะ ไปค่ะ
อื้อหือ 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 อื้อหือไปยันปากซอย
อร่อย ฉันลืมไปว่าฉันหยิบกล้วยแล้วฉันก็หยิบกล้วยอีกทีนี้กล้วยของฉันได้สองลูกเลยเอ๊ะ สองชิ้นเลย ทำให้ไหม อืมเนี่ยทำให้ไหม เอาง่ายๆคือทุกคน ดูจากการกินแล้วไม่พูดนะ ก็รู้แล้วแหละเนาะว่าอร่อย ไปตามกันนะคะ จริงๆไม่ได้สปอนซงสปอนเซอร์อะไรนะ แต่ว่าสั่งมากินแล้วก็คือชอบไง
หิว
อืม เดี๋ยวเขาเอาผัก
ไปกินต่อแล้วนะ
ใช่ บ๊ายบายค่ะ
ปอเปี๊ยะอร่อยมากเลย
ไหนดูดิ ดูดิ